Okay, my dear friends, stop talking. Oh, so sorry. Stop talking, please. Stop talking, please. Stop talking, please. Well, let me explain your virtues. Let me explain your virtues. Listen to me carefully. What to do? One, look at each picture. Two, read all the sentences. In the box, three. shows the correct sentence that matches the pic. Uh, the picture. Four. Write the number of the of that sentence on the line next to the picture. Well, example explanation. Picture one. There are the people standing. Check the sentences to see which one talks about them. Teacher 2, a person is reading under a tree. Five, the sentence that says this. Teacher 3, boys are sitting in a board. Five, the sentence about the boys in the board. Remember, one, read carefully. Two, match the correct meaning. Three, Right near on the rise If you want, I can prepare the full answer key for this worksheet to use in your upcoming classes and tutoring sessions today. Let me know. <coughs> English is much more is than language. By the way, if you do not know English vocabularies, sometimes you cannot interpret or you cannot understand simply English sentences. That is why we should know enough vocabularies. As we can remember. So we will remember English vocabulary in this class. Why? When you go back home, you always play your games all the time. It's not good. If you do like that, you can be. I am not sure about this word in English. Uh, it is the specific word. Okay, but it will destroy your attention to study. If you pay game too much, that is why, okay, let's focus on our uh, lesson. Especially English vocabularies. Hope and Titan, stop playing. Yeah. No. น้องสวยกูดูได้ลูกเปิดไปดูคำพท์ภาษาอังกฤษเปิดไปดูคำพท์ภาษาอังกฤษเปิดไปดูคำสท์ภาพพษาอังกฤษ จิ้มแต่ภาษาอังกฤษไม่ต้องดูภาษาไทยใช้เนิ้อจิ้มแต่ภาษาอังกฤษไม่ต้องดูภาษาไทยใช้เนิ้วเหลือดินสอจิ้มแต่ภาษาอังกฤษไม่ต้องดูภาษาไทยตาดูหูฟังปากอ่านตามสมองจดจำด,ดังดังแต่อย่าตะโกนตาดูหูฟังปากอ่านตามสมองจดจำดังดังแต่อย่าตะโกน ตาดูหูฟังปากอ่านตามสมองจดจำด้านการแตยตะโกย,ยองพาทานยาหรืออย่างโรคเ้าไ,ได้กินยาแม่ผมลืมขอาแล้วผ่ววานยาเอายามาเปล่าอา่ไอาไม่เป็นไรโลกนดิมน็นอปขอ เนิ1น้อกขอให้ดูภาษาไทยนะลูกเนิบน็อกคอสองดประตูจะอ่านดีโออหรือดี R ดออาก็ได้แล้วแต่สบายใจ Yes you may เดี๋ยวรอเนางเอิงๆนิดเดินะลูกนะ Yes you may, lady my young lady. ่าฮ่านี่เวนหน้าตาเธอก็หล่อนะแต่ใเธอชอบทำตัวทำไมก่อนยองโอมมีกีเหรียญออไม่เชื่อถามออนออดมีหล่อไหม อเมชาออนถูกแล้วออนออล่อไมแต้น่าไห่ออยบินหล่อไหมไมหกูชอบถา้ะแนนเทไหออยบินหล่อไหมไม่หล่อกอบถามี้เนาออจะให้ถามยังไงออนจะออนบินสวยไหมกูไม่เคยติดเกย์อะ่อ ผู้สวยผู้เป็นแกเป็ต้ดด้วยแม่เขาบเขาเป็น้ยยูมจด้วอะรยเขาเป็นคนดีกินยอโลโลนะสองตออะกินเยอะข้อที่สองโลสองตอประตูสองตอประตตประตู สองดอประตูสโชว์แสดงสโชว์แสดงสโชแสดงยุสี่ยัวของคนสี่ยัวของคนสี่ยัวของคนถ้าบุกน้งเสิอ ห้าบกัห้กดังเสือหรีสอรุหอบพปอดุณาหอบพปจุนาหอพสปรุนาอบพรีสอจารุนาอบพรีอจารุอบพรสปอจาอบพรสปอจา แผนระบายสีแจกแผนระบายสีแจกแผนระบายสีแปดไดฟ์รับแปดไดฟ์รับแปดไดฟ์รับเก้าบาสรถเมล์เก้าบัสรถเมล์ ก้าบัสรถเมลเซปรตดอไานเซปรตอาดอไานเซปรตดอไีานเซปเอดอันเดอร์ใต้เอ็ดดดนอันเดอร์ใต้เซปเอดอันเดอร์ใต้เซปเอ็ดรีต้นไม้ 1 2บต้นไม้สบองีต้นไม้สิบสอง t r e ต้นไม้สิบ shirt เสื้ shirt เสื้อเชิตบสาม shirt เชิต shirt เสื้อเชิตเสื้อเชิ้ตก็คือเสื้อที่พคุนสายกแเก้นของภูมิของภูมิเขาเรียกว่า T-shirt นะลูกนะ ต่าไปสิบสีแต่อาไม่ต้องสะกดสิบสี่อ่านเฉยๆด่อามีแต่อามีแต่อามแต่อามีต่อไปสิบห้าคร่้าปล่อยเข้าไปลูกเขาพอยออปอเขาเขา อย่าว่ากันได้ไหมลูกคุอปอเนี่ยจิตใจลดงานเวลาที่นักเรียนบูลีกันเนี่ยปุปปอก็แอบขำนิดนิดแต่คุปปอก็เสียใจนะลูกเพไม่ฉะนั้นเวลเวลยังไงเวลาพุดยัไงก็ต้อกค้างอ่ะเวลาที่กูพูดเรียน เด่ากันเองนะนะแล้วเวลาพวกอุดจ่าครูปอก็จะแอบรบองห้ในห้องน้ำไม่ได้ร้อกครูปอร้องไหครูบอกว่าให้ในห้องนี้ใช่ไหมแวผมผมไม่ส่องห้องผมไม่ส่องช่องครูปารู้ผมไม่เห็นเลยอะไรถ้าถไปส่องตอนครูด้านที่แล้วครูจะข้นไปด้วยร้องไห้ไปด้วยได้ยังไงไป เออโอ้ยตอนเธอไปไลน์มาเล้วอะไรานเราไปแอดูครในห้องแสดงว่าเธอเป็นผู้ชายผู้ชายเออชายชายเออเป็นชายเออชายตล่ะผู้ชายรู้ตนะครูผมไม่ได้ ใเดี๋ยวเราจะมีการประกวดนะลูกนะตอนนี้แชมป์ในปีนี้นะลูกนะนอ่านหนึ่งมิสดนงตอน่อและนารานเือมิสดนงใหญ่แล้วยอหน้าคือมิสดนมยวงนะลูกสนะามคนนี้นะเขายัางเป็นรายชีนีราย ยาชีดีะากชีดีจาลอลอล้ล้ออะสิบห้าตรีต่อสตดหรอติกบ่อนจะลูอรสหตรีสามสิบบหกบอยเด็กผู้ชายสิบหกบอยเด็กผู้ชาย ไปบอกบอยเนี่ยผ <cues> <sm convert>. ู้ชาย17บอเรือ17บอชเรือ17บอชเรือบอชเรือบออจะเป็นเรือลำแรกๆระลูกอันหน้าต่อไปลูกกระดิกล้กหน้าต่อไปจ้ากลกเ็น้โนุ่นทานไม่ลูกน้อน่นทานไหมคะโอเคลูกอา ทำที่18อเก่าแก18อเก่าแก่18อเก่าแก่18อเก่าแก19แมนผู้ชายหนึ่งคน19แมนผู้ชายหนึ่งคน19แมนผู้ชายหนึ่งคน20แชร์เก้าอี Twenty-eight policemen, police man, police man, policeman, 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 ยี่ส um, ิบแปด l i s a ตหน o n ตำรวจหนึ่งคยี่สิบสอง t ระหว่างเอาใหม่ไม่ได้ยินเลยลกยี่ิบสอง t ระหว่างยี่ิบสอง e e ระหว่าง ยี่ิบทวีระหว่างบีแบบีีระหว่างอุปออุปอเจร็วอ่ะเยช้ากว่านี้โลกเบียไม่แล่นจ่าไม่เอานะลูกนี่พมเอาไปทานที่กียี่สิบสอทวีระหว่างีเอาใหม่พร้อมกันยี่สบสอง ดับเบิลยูดับเบิลเอ็น b e t w e ระหว่าง B E B E ดับเบิลยูดับเบิลเอ็น b e t w e ระหว่าง B E B E ดับเบิลยูดับเบิลเอ็น b e t w e ระหว่าง ยี่สิบสาม B I R D Bird Dog B I R D Bird Dog ยี่สิบสาม B I R D Bird Dog ยี่สิบสี่ F L Y Fly ดิน Fly ยี่ดินสี่ F L Y